สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้หน่อยก็จะพาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์ในฤดูร้อนของประเทศ Germany ค่ะก่อนไปเราก็มาทานอาหารเช้าแบบง่ายๆกันก่อนนะคะเป็นอาหารเช้าง่ายๆแบบฝรั่งค่ะก็ไม่มีอะไรหรูหรามากนะคะกินกันไปค่ะและนี่ก็เป็นทุ่งดอกรับนะคะหน่อยถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมค่ะถ่ายเก็บไว้เพราะว่าทุ่งดอกรับนี่จะบานในเดือนพฤษภาคมแต่กว่าหน่อยจะปล่อยคลิปนะคะตอนนี้ทุ่งดอกรับก็ออกเมล็ดแล้วค่ะไม่มีดอกเหลืองๆอย่างนี้อีกแล้วคือร่วงหมดแล้วค่ะเพื่อนๆและนี่ก็เป็นบรรยากาศในไร่ในฟาร์มในชนบทนะคะที่เขามีการปลูกกันค่ะและที่เห็นนี้ก็เป็นทุ่งดอกไม้ทุ่งดอกหญ้าในหมู่บ้านที่หน่อยพำนักอาศัยอยู่นะคะก็จะมีทางคนเดินทั้งจักรยานด้วยค่ะทั้งคนเดินทั้งทางจักรยานแล้วก็จะมีทุ่งหญ้าสวยงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเดี๋ยวทางเทศบาลเขาก็จะมาตัดค่ะและนี่ก็เป็นดอกเชอรี่ค่ะสีขาวถ้าเกิดว่าแดดออกไม่มากนะคะคือไม่มีแสงก็จะได้ภาพแบบนี้ค่ะเพื่อนๆและนี่ก็เป็นทุ่งหญ้าอีกมุมหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นต้นเชอรี่นะคะออกดอกต้นเชอรี่แล้วก็ต้นเชอรี่และก็ต้นแอปเปิลค่ะแล้วเราก็เดินมาเห็นในฟาร์มที่มีเก้งนะคะเขาเลี้ยงเก้งไว้เป็นอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะไว้ส่งและก็ทุ่งดอกรับอีกเช่นเดิมค่ะ เนี่ยทางเดินแต่ละที่อันนี้ไปอีกที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆแต่จำไม่ได้แล้วว่าที่ตรงไหนค่ะก็จะมีดอกฟันสิงโตอยู่นะคะดอกฟันสิงโตสีเหลืองค่ะบานสวยตัดกับทุ่งดอกหญ้าทุ่งดอกรับนะคะธรรมชาติสวยงามเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆหญ้าขึ้นเองตามธรรมชาติเขียวขจีนะคะใบไม้ก็เป็นสีเขียวแล้วไม่หนาวอีกแล้วค่ะตอนนี้ก็คือเป็นการต้อนรับเข้าฤดูร้อนของประเทศ Germany ค่ะและนี่ก็เป็นภาพทุ่งดอกรับอีกนะคะเพื่อนๆสวยงามชอบเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะและนี่ก็เป็นดอกพันสิงโตที่แบบว่าแก่แล้วค่ะทุ่งดอกรับอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยเหลืองอร่ามเลยนะคะเพื่อนๆและนี่ก็คือดอกฟันสิงโตอีกแล้วค่ะดอกฟันสิงโตที่แก่แล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะและนี่ก็เป็นดอกเชอรี่สีชมพูค่ะเพื่อนๆผักชีล้อมฝรั่งค่ะและนี่ก็คือผักเสี้ยนฝรั่งเอาไปดองได้นะคะและนี่ก็เป็นดอกเชอรี่อีกเช่นกันค่ะดอกเชอรี่สีขาวค่ะแล้วก็ดอกไม้ทั่วๆไปตามสวนของฝรั่งนะคะกำลังบานหน่อยก็เลย ไปถ่ายรูปแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะชมบรรยากาศในหมู่บ้านของหน่อยนะคะถนนสวยงามและนี่ก็เป็นยอดดอกรับนะคะหน่อยก็เอาเก็บเอามาลวกจิ้มน้ำพริกค่ะก็จะได้เมนูอาหารจิ้มน้ำพริกแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่บรรยากาศในหมู่บ้านนะคะดอกไม้สวยอันนี้ดอกคัสทาเนียนะคะเพื่อนๆกำลังเริ่มบานค่ะสีชมพู ได้ยินเสียงนกร้องด้วยค่ะเพื่อนๆดอกคัสทาเนียสีชมพูนี่แหละค่ะ แล้วก็ทุ่งดอกหญ้าอีกแล้วนะคะดอกหญ้ามีหลายที่หลายมุมค่ะ ดอกหญ้าในหมู่บ้านของหน่อยนะคะ เพื่อนๆชมบรรยากาศสวยงามค่ะ เห็นอะไรสวยงามก็อยากถ่ายมาให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นดอกคาสทาเนียตอนที่ยังเป็นดอกตูมนะคะ เพื่อนๆ หน่อยก็ถ่ายเก็บไว้นะคะ แล้วก็เก็บไว้เอามาทำคลิปทีเดียวเลยค่ะ คาสทาเนียนี่กินไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ากระรอกชอบกินค่ะ นี่ทางเดินในหมู่บ้านนะคะ อีกมุมหนึ่งทางเดินนะคะ เขาจะทำทางเดินสวยสะอาดมากเลยค่ะ คือเดินแล้วรองเท้าไม่เปื้อนเลยนะคะเนี่ย ก็มีทุ่งหญ้าสีเขียวๆสวยๆนะคะ เพื่อนๆ ทางเดินในหมู่บ้าน ชมบรรยากาศในหมู่บ้านของหน่อยอีกนะคะ ดอกคาสทาเนียสีชมพูค่ะ กำลังบานนี่ก็ถนนนะคะ เพื่อนๆ ถนนในหมู่บ้านค่ะ และนี่เป็นถนนในป่านะคะ ในหมู่บ้านของเราก็จะมีป่าด้วยค่ะ ก็จะเป็นถนนคนเดินให้คนพาหมามาเดินเล่นพักผ่อนกันนะคะ และแล้วเราก็มาชมดอกป๊อปปี้สีส้มนะคะ มีสีแดงด้วยค่ะ บานใหญ่มากๆ บานในเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะ เนี่ยดอกป๊อปปี้สีแดง และนี่ก็คือดอกโบตันนะคะ เพื่อนๆที่เป็นสีชมพูอ่อนอันนี้นะคะ คือดอกโบตันนั่นเองค่ะ ก็บานในเดือนพฤษภา เอ้ย บานในเดือนมิถุนาเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยดอกโบตันนะคะ หน่อยไปถ่ายจากสวนของเพื่อนบ้านฝรั่งค่ะ และนี่ก็เป็นดอกป๊อปปี้สีขาวค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ปลูกประดับไว้ในบ้าน ดอกป๊อปปี้ก็เป็นดอกไม้ในตระกูลดอกฝิ่นนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นดอกไม้ที่ทางเทศบาลเขาปลูกไว้ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอนะคะ ในหมู่บ้านของเราอยู่นี่เองค่ะ เขาจะปลูกแบบนี้ไว้ทุกปีเลยค่ะ เพื่อนๆ ดอกไม้บานสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะมาชมบรรยากาศถ้ามีแดดออกนะคะ ฤดูร้อนก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ ก็มาชมภาพของดอกป๊อปปี้สีขาวนะคะ แล้วก็ดอก โบตันค่ะ ดอกป๊อปปี้สีแดงและสีส้มนะคะเพื่อนๆ และก็ดอกป๊อปปี้ สีแดงเช่นเดิมค่ะ อันนี้เป็นภาพนิ่งนะคะ ภาพก่อนเป็นภาพแบบ วิดีโอค่ะ ดอกไม้อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเมืองถัดไปที่หน่อยไปช้อปปิ้งมาค่ะ ก็ถ่ายให้เห็นภาพอาคารเมืองเก่านะคะ ที่ไหนก็มีแต่ดอกไม้บานค่ะ ช่วงฤดูร้อนทางเทศบาลเขาจะปลูกดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อทำให้หมู่บ้านนั้นน่าอยู่ดูสวยงามค่ะ ดอกไม้จะเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ดอก โบตันสีชมพูเข้มค่ะเพื่อนๆ เดินเที่ยวเหนื่อยแล้วก็มาดื่มสมูทตี้กันค่ะ ลูกสาวเป็นคนทำนะคะ จากผลไม้สดเลยค่ะ